สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ โกดังสินค้าญี่ปุ่นนะฮะ มือสองนะฮะโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองจาก ญี่ปุ่นมือสองเออที่อะไรนะลำลูกกาคลองห้านะฮะ
ศูนย์แปดห้า
นะครับเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้นะครับผม นี่นะฮะ เห็นบอกมาอัปเดตเฮียมีของเข้ามาใหม่เพียบเลย
ของอเมริกาของอังกฤษของเดนมาร์ก
เป็น โอ้โหเป็น tower เข้ามาเยอะเลยนะฮะ ของเก่านี่แทบจะหมดไปแล้ว
กันหมดไปแล้ว
นะฮะไออะไรนะ Pioneer Kenwood อะไรพวกเนี้ย
แต่มันเนี่ยเนี่ยนี่รุ่น limited นะเนี่ยมีขาด้วย
โอ้นี่อะไรฮะเนี่ย
Onkyo รุ่นพิเศษเลยรุ่นนี้เออรุ่นเนี้ย
Onkyo
รุ่นพิเศษเลยรุ่นนี้รุ่น limited
โอ้โหนี่
มีขาด้วย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อ่า
Onkyo รุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวดูรุ่นไว้นะฮะนี่ฮะ ไอ ดี หนึ่งศูนย์สอง ซี เอ็กซ์ เนาะ
ใช่
จะให้ขาด้วยเหรอฮะ
ให้ขาด้วยมีขา
เนี่ยนะทั้งคู่เลย
นี่ขาไม้จริงไง
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย นี่
ขาไม้จริงด้วยหนัก
โอ้นี่ ไม้สนหรือเปล่าเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
ไม่สนนะสนแก่นมันเลย
นะฮะ โอ้อันนี้คู่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
คู่นี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันไม่แพงหรอก
มามาลองเสียงก่อน
ลองเสียงเอาเลยเดี๋ยวค่อยราคามาต่อกัน
มาลองเสียงแล้วก็ ต่างจังหวัดก็ลองโทรมาได้
ใช่ ใช่
นะฮะลองลองคุยไลน์ทักไลน์ได้นะ
ดูได้นี่หนักมากเลยครับ
ทักไลน์ได้ได้พร้อมขาเลยนะ
ขา ขานี่จะเป็นเข็มนะ เข็มนะเสียงมันจะใส
นี่เหรอข้างล่างนี่เหรอ
อ่า ขานี่เป็นเหล็กเข็มเลยเป็นเข็มเนี่ย เป็นน้ำแหลมอ่ะ
อ๋อใช่
เสียงมันจะกังวาน
จิกจิกไปในพรมเหรอหรือว่าจิก
ใช่จิกจิกเลยจิกพื้นเลย
จิกพื้นไว้
ครับ
ให้เสียงมันลอยๆโอ้โห
ใช่เสียงมันจะนุ่ม ใส
นี่ฮะมีอันนี้วันนี้ผมพอดีผมผ่านมานะมาอัปเดตสินค้าให้ดูแล้วกันเนาะ
นี่พ็อกนี่พ็อก
ไหน
นี่ยี่ห้อพ็อกของอเมริกา
วันนี้เขาแปะนี่มาเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ผมป้องกันคน
อ๋อป้องกันคนแกะใช่ป่ะ
เปิดจังเดี๋ยวเปิดได้
บางทีเปิดแล้วก็จิ้มใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราเปิดได้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาดูแต่ว่าเปิดให้ดูได้
อ่า อันนี้เราเปิดให้ดูได้ว่ามันสวยแค่ไหน
อ๋อแต่เราเราอันนั้นไว้ก่อน
ได้
นะ
ว่ามันสวยแค่ไหน
ลำโพงเลยฮะ POC เหรอ
พ็อกครับ
โอ้ POC Audio ของที่ไหนนี่
ของอเมริกา
อเมริกาโอ้นี่โอ้โหนี่ฝาสวยนะมันอย่างนี้ได้ด้วย อันนี้ต้องต้องแปะไว้หน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอดีตอนลูกค้ามาเฮียไม่อยู่ใช่ป่ะ
แต่เป็นใหม่เพราะว่า ลูก ลูกค้าจิ้มชอบจิ้มไง
เดี๋ยวจิ้ม
จิ้มเช็คดูนู่นดูนี่
เลยทะลุเลยนะฮะ
ใช่ นี่ เราจะเปิดให้ดู นี่ฮะ
ว้าว
มีซับสองตัวเลย
โอ้โหนี่ สวยนะฮะสวยมาก
สวยสวย
ของพ็อก
นี่ก็สวย
นี่นี่ถ้าเกิด อ๋อนี่พ็อกตามนี้นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเขาสนใจเนี่ยก็คือ add ไลน์แล้วให้เฮียถ่ายถ่ายรูปให้ดูได้
add ไลน์ ถ่ายรูปไปดูได้
หรือส่งต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
ส่ง
ส่งต่างจังหวัด
ส่ง
นี่ฮะตรงนี้เนาะบางทีจิ้มไม่ได้นะฮะ
จิ้มไม่ได้นี่
อันนี้ผมแค่สัมผัสนะผมไม่ได้จิ้ม แค่แค่ลองรูปดู ไม่ควรจะไปจิ้มนะฮะ
ไม่ควร
อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
ยามาฮ่า
อันนี้ อันนี้ยามาฮ่าตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
โอ้นี่เข้ามาเยอะเนาะ
นำเข้ามาเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้มาหลายเดือนเลยนะฮะ
นี่สวยมากครับตัวนี้ เป็น คล้ายๆ Kevlar คล้ายๆอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
มันจะ
นี่นะฮะ นี่ถ้าชอบให้ให้เฮียลองเสียงให้ฟังได้เลย
ได้ลองได้
นะฮะ โอ้นี่ เจ บี แอล คู่นี้ก็ยังอยู่หรือว่าเอ้ยมาใหม่นี่มาใหม่นี่เนาะ
มาใหม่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 
ไม่ใช่ที่ผมเคยเคยถ่ายอันนั้นขายไปหมดแล้ว
อะไรนั้นไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
โอ้นี่ เจ บี แอล เจ บี แอล นี้ ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยพอจะบอกราคาได้ไหมเนี่ย
ประมาณสามพันแปด
อันนี้นะสามพันกว่าบาท
ครับสามพันกว่าบาท
โอ้โอเคเลยนะแปดสิบวัตต์นี่นะฮะ เจ บี ได้ เจ บี แอล ราคาไม่ถึง ห้าพัน เนาะ
เจ บี แอล แท้นะ
สามพัน กว่าบาทนี่นะฮะ
อันนี้ selection
นี่ โอ้นี่อันนี้เลยนะเป็นคู่เลยเนาะ
selection อ่า
โอ้สวยนะฮะ
นี่ selection ลองเสียงให้เขาเปิดให้ฟัง
อันไหน selection
เปิดซาวด์
โอ้นี่มีลำโพงจากยุโรปมาเยอะเลยนะฮะเนี่ย
ยุโรปเยอะเลย
งานนี้โอ้นี่ selection
อุ้ยนี่ไปเยอะนะนี่เยอะ
selection นี่ของอะไรอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย
ของอังกฤษครับ
โอ้เยอะเลยนี่ tower ตรงนี้มาแล้วนะฮะเนี่ยที่เคยถามไว้เนาะ
ได้
เนี่ยพวก Denon Denon Onkyo Yamaha Yamaha มีมามั่งเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ยามาฮ่าก็มีครับ
ที่เป็น tower นี้นะฮะ
ใช่ครับ
หมดหมดไปต้องนานเนาะ
หมดไปแล้วพวกนั้นเก่าๆหมดไปแล้ว
ล็อตเก่าหมดแล้วนะฮะอันนี้คือล็อตใหม่เนาะ
แล้วมี sub เจ บี แอล ด้วยนะตัวใหญ่ๆ
ไหนฮะจับ sub เจ บี แอล
ตัวนี้ครับ sub เจ บี แอล
ผมพาไปดู sub เจ บี แอล ต้องปลดกระเป๋าสักหน่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดินเกี่ยว โอ้โหนี่ แอมก็มีนะฮะนี่แอมก็มีเนาะ
อันนี้เข้ามาเยอะ
ตรงนี้นะฮะ นี่พอกนะพอก ปึ๊บ โอ้โหนี่อันนี้สวย ปึ๊บ นี่นี่ของอะไรนี่ ไอ้ไอ้นี่ของอะไรนะฮะเนี่ยไอ้ที่เป็นลำโพงเนี่ยฮะ
ของ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยฮะ
ไอ้นั้น ยามาฮ่า
อ๋อนี่ยามาฮ่านะฮะ
ที่ที่เปิดฝาให้ดู
รุ่นไหนไม่รู้เนาะไม่เห็นรุ่น เอ๊ะแล้วพวก soundbar นี้ไปหมดแล้วเหรอครับ
ซาบาไปหมดแล้วครับ
soundbar ไปแล้ว ที่เป็นโต๊ะเป็นอะไรน่ะ
ใช่ ที่โต๊ะอ๋อที่โต๊ะยังอยู่มามาใหม่อย่างนี้นี่ตัวนี้เป็นซาบา
ยัง อยู่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวผม
ที่โต๊ะที่ที่ซับมันตั้งอยู่
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นโต๊ะเลยเนาะเดี๋ยวผมขอดูยามาฮ่าตัวนี้ก่อนรุ่นอะไรเผื่อใครสนใจนะ เนี่ยยามาฮ่าตัวนี้ ตัวเมื่อกี้นะฮะที่เปิดฝาหน้า
ใช่
นี่นะฮะใครสนใจก็ทักไลน์เฮียมาได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
หรือจะมาดูที่ร้านนะฮะ ผมปัก location ไว้ให้เลยนะฮะ อยู่ที่ถนนลำลูกกาเส้นคลองห้านะฮะ เส้นลำลูกกาอยู่ประมาณคลองห้าตรงแถวๆวงแหวนนะฮะ
ตรงข้าม Home Pro
ตรงข้าม Home Pro
เยื้องๆน่ะ
แต่จริงดู location ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปก็โอเคอยู่เนาะ จะเห็นเลยนะฮะ
ใช่
โอ้นี่นี่โอ้โหนี่ integrated amp หรือเปล่าเนี่ย
อินทิเกตครับ
ของ Onkyo ตัวใหญ่เลย พวกนี้ใช้ไฟร้อยสิบใช่ไหมฮะ
ร้อยสิบหมดเลยครับ มีมีสองร้อยก็มีสองร้อยมีไม่กี่ตัวไปหมดแล้ว
เออ เดิมๆจาก เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยเนาะ
อ่า
อู้อ๋อตรงนี้แต่ก่อนเป็นลำโพงนี่หายหมดแล้ว
หมดแหละอันนี้ชุดนี้มาใหม่
สงสัยมีคนมาเหมาแน่เลยเนี่ย
เหมาไปเนี่ยไงเขาไป
นี่ฮะ
พวกจัดฉากละคร
อันนี้เดนนอนนี่ นี่นะฮะโอ้จัดฉากละคร เหมาเหมาไป
ใช่
เหมาไปใช้หรือเปล่าเนี่ย
เหมาไปทั้งใช้ทั้งขายทั้งกิจการ
นี่นะอันนี้เป็น sub Denon เนาะอู sub เข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่อันนี้ sub เจ บี แอล
ไหนอันนี้ใช่ไหมฮะรุ่นนี้
เจ บีแอลตัวดำ
ตัวใหญ่เลย
ใช่ครับ
รับรองว่าราคาจะไม่เหมือนมือหนึ่งนะฮะไม่ไม่แพงขนาดนั้น
ไม่แพงหรอกไม่แพง
อย่าง sub นี้ก็อยู่ประมาณนะสี่ห้าพัน
แปดพันฮะ
ได้ไหมฮะ
ซับนี่สี่ห้าพันสี่ห้าพัน
พอได้เนาะ sub แล้วแต่พวกนี้เนาะ
ได้เดี๋ยวนอนนะ
สี่ห้าพัน เจ บี แอล นี้ก็จะอาจจะสูงหน่อยตัวใหญ่หน่อย
อาจจะสูงหน่อยนะ เจ็ดแปดพันได้
เจ็ดแปดพันนะ เจ บี แอล ตัวนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูโลโก้ เห็นบอกมีจักรยานเข้ามาด้วย
จักรยานสามล้อเยอะเลย
โอ้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมนะฮะ เป็นแฟนจักรยานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายจักรยานอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโกดังนะฮะ ลำโพงจิ๋วๆก็มีฮะนี่ สวยๆ นี่เครื่องเล่นอะไรเนี่ย ไพโอเนีย